There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't.
ผลที่ได้จากการดำเนินงาน จากวัตถุประสงค์ที่ได้วางไว้ จากความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการ นาทับรุ่นใหม่ใส่ใจป่าชายเลน น้องๆ เยาวชนรุ่นใหม่ได้มีความตระหนักถึงความสำคัญของระบบนิเวศของป่าชายเลนมากขึ้น ดูจากปฏิกิริยาขณะเข้าร่วมโครงการ เช่น การตอบคำถามและโต้ตอบจากพี่ๆวิทยากร และผลการทำแบบสอบถามท้ายกิจกรรม น้องๆ ตอบออกมาได้ดีมาก สิ่งที่ได้จากการดำเนินโครงการ หนึ่ง ได้เรียนรู้ในการวางแผน ทำงานร่วมกับผู้อื่น ทั้งคนในชุมชนและน้องๆ เยาวชน การจัดกิจกรรมให้ความรู้แก่ผู้อื่น ความเป็นผู้นำ และกล้าแสดงออก สอง ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ระบบนิเวศป่าชายเลน สาม ได้รู้จากการให้โดยการให้ความรู้แก่น้องๆ เยาวชน ให้ตระหนักถึงชุมชนของตนเองค่ะ เอส ดี จี ข้อที่สี่ Life Below Water คืออนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากมหาสมุทรทะเลและทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืน เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ
โครงการนาทับรุ่นใหม่ใส่ใจป่าชายเลน มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักเกี่ยวกับป่าชายเลนแก่นักเรียน ชั้นประถมศึกษาตั้งแต่ชั้นปีที่ สี่ถึงหก จำนวน หนึ่งร้อยสอง คนของโรงเรียนบ้านท่าคลอง เพื่อเป็นแนวทางให้กับเยาวชนรุ่นรุ่นหลังได้ตระหนักถึงความสำคัญ และนำความรู้ที่ได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เกี่ยวกับป่าชายเลนของชุมชนบ้านนาทับต่อไป ขั้นตอนการดำเนินงาน มีการปรึกษาหารือกันของสมาชิกภายในกลุ่ม มีการสอบถามและตรวจสอบวางแผนเพื่อจัดทำโครงการ มีการลงพื้นที่จริงไปสำรวจเพื่อจัดทำโครงการ
สำรวจและสอบถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับป่าชายเลน วางแผนเพื่อจัดกิจกรรมตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ จัดทำกิจกรรมในช่วงเช้าสำหรับป่าชายเลนในชุมชนบ้านคูน้ำรอบ สอบถามความเป็นอยู่ของชาวบ้านในชุมชน ถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาและวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชุมชน รวมไปถึงการประกอบอาชีพของคนในชุมชนในปัจจุบัน และช่วงเช้า และช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมให้ความรู้น้องๆนักเรียนชั้น ป สี่ ถึง หก จำนวน หนึ่งร้อยสอง คน ของโรงเรียนบ้านท่าคลอง ให้ทราบถึงสาเหตุ ผลกระทบ และวิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับป่าชายเลนทั้งสิ้น และส่งเสริมให้เด็กนักเรียนตระหนักถึงป่าชายเลนในชุมชน เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน จัดทำรูปแบบการประเมินเพื่อเป็นการวัดผลในการจัดทำโครงการ วิเคราะห์ปัญหา ข้อเสนอแนะที่ได้มาจากการทำแบบประเมิน เพื่อนำมาแก้ไขและปรับปรุงในการทำโครงการครั้งต่อไป